สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็พบกับผมนะครับช่อง Steve kp นะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำลูกปืนรอบจัดนะครับผมลูกปืนเดิมนะ เป็นลูกปืนล้อหลังนะครับผม ก็อ่ะอันนี้ลูกปืนเดิมนะครับ มันก็จะหมุนแล้วหยุดงี้นะ อันนี้ผมอ่ะ หมุนสุดแรงนะครับ หมุนอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราพาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาทำลูกปืนรอบจัดกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราหาเข็มหรืออะไรก็ได้ครับผมที่เป็นตัวงัดนะครับผมเราจะงัดเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่าค่อยๆงัดนะครับอย่างงัดแรงนะครับ เดี๋ยวไอตัว ยางเขาเรียกยางหรืออะไรนั่นนะฝาครอบก็แล้วกันนะครับ มันจะขาดนะ ออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ทำได้อย่างง่ายๆ แล้วก็บ้านๆเลยนะครับ นี่ ออกแบบนี้นะครับผม ออกไปเลยสองชิ้น อ่า อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับผมก็คือ ตัวสำคัญครับน้ำมันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลองล้างไปแล้วนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้นะ นี่ฮะนี่ครับ หมุนแบบ สุดยอดเลยครับ แล้วนี้ตัวนี้นะ นะหมุนหยุดหมุนหยุดนะครับ อันนี้ผมเพิ่งล้างไปนะ ก็เดี๋ยวมาลองล้างให้ดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ มีแค่แปรงน้ำมันแค่นี้แค่สองอย่างนะครับผม ก็ มาเรามาลุยกัน แล้วก็ทำการเอาแปรงนะครับถูนะครับ ถูแล้วก็น้ำมันใส่ลงไปบ้างอะไรบ้างนะครับ แปรงถูเอาจระบีเก่าออกนะครับ อ่า อันนี้ผมจะไม่ใช้เครื่องเป่าลมนะ อ่า หลายคนเขาก็ใช้กันนะครับผม แต่ผมก็ไม่มีนะ ก็เลยต้องใช้มืออย่างเดียว ใช้อุปกรณ์เท่าที่เรามีนะครับ ก็เห็นไหมครับผมพอ อ่า เราใช้แปรงนะครับ ใช้แปรง อ่า แปรงไปเลยครับ มันจะมีรูทะลุมองเห็นอีกฝั่ง เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เอาจาระบีออกให้หมดเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับจาระบี เขาอัดมาเต็ม เต็มลูกนะฮะ นี่นะ ใครที่จะไปหาซื้อลูกปืนรอบจัดอย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็ลองทำลองใช้วิธีนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหม วิธีนี้ถ้าโอเคกว่าลูกปืนรอบจัดก็ดีไปเอาอ่าน้ำมันไอจาระบีออกหมดแล้วนะครับ ให้เราเอาน้ำมันเครื่องเอน้ำมันรถนะครับ มาใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนลูกปืนไปเรื่อยนะ เห็นนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มฟรีออกแล้ว อ่า เมื่อกี้ยังหมุนติดอยู่เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ หมุนยาวเลยครับคุณผู้ชม อ่า เห็นไหมวิธีบ้านๆอย่างเราก็ทำได้นะครับ หลายคนเขาก็ อ่า พอล้างเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไออ่าตัวเครื่องเป่าลมนะครับ เป่า เป่าเพื่อที่ว่าให้อ่าเศษขยงขยะมันออกให้หมดนะ แต่ผมก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ ดูครับ อ่า หมุนดีกว่าตอนแรกนะครับ ผมไม่ได้ตัดต่อนะฮะ อันนี้คือของจริงนะครับผม ลูกปืนเดิมนะ อ่า โอเคนะครับผมได้แบบนี้แล้ว แล้วก็ถ้าใครไม่มีจาระบีก็ใส่แบบนี้ก็ได้ครับ หรือไม่ก็น้ำมันเครื่องมาหยอด แล้วก็เอาฝาปิดนะครับ ปิดสองฝั่งเลยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ น้ำมันเครื่องหยอดก็หยอดแค่พออ่าให้ลูกปืนมันหมุนได้นะครับ ส่วนผมก็จะเอาจาระบีอัดหน่อยๆ อัดนิดเดียวนะครับ คือไม่อัดเหมือนตอนที่มาตอนแรกนะ ตอนแรกมันอัดเยอะเกินไป เยอะเกินไปทำให้ลูกปืนไม่ค่อยหมุนนะ อ่า อันนี้ก็หมุนนะครับ อ๋อ หมุนไม่อยากหยุดเลยนะ ตอนนี้นะครับผม ผลลัพธ์ออกมานะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะฮะ ก็หมุน หมุนดีมากเลยนะครับ ก็โอเคเลยครับ เป็นที่พึงพอใจเลยนะครับ ก็อ่าใครที่อยากลองทำตามก็ไปลองทำได้นะครับผม ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ใครไม่มีจาระบีผมก็บอกแล้วใช้น้ำมันเครื่องใส่ได้นะครับ น้ำมันเครื่องหยอดหยอดหยอดลงไปตามร่องนะร่องด้านล่างนะ แล้วก็เอาฝาปิด อ่า ฝาตัวนี้นะ นี่นะครับผม แล้วก็ฝาปิดครอบไปสองฝั่งนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันมันออก หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ใช้ได้ตามปกตินะครับผม ก็จะ อ่า ลด ลดกำลังเครื่องก็คือปกติเราขี่ไปมันจะอืดๆหนืดๆ แต่อันนี้ อ่า น่าจะไหลดีครับ ไหลลื่นดีนะ โอเค ก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่องของผมนะครับ แล้วก็กดติดตาม อ่า ผลงานต่างๆในช่องของผมด้วยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ